สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมมงคลกรรณิการ์ทาง YouTube Channel ข่าวหนองคาย GooDnews นะครับ ผู้ประกอบการรถพ่วงเตรียมชี้แจงขนส่งจังหวัดหนองคายในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับกรณีรถจักรยานยนต์ชนท้ายบนถนนพื้นที่ห้ามจอดพบรถไม่เสียภาษีและก็ไม่มีพรบนะครับและก็ฝาก ประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนช่วยแจ้งเบาะแสนะครับสายด่วน1584และก็191เพื่อตรวจสอบกรณีรถจอดพื้นที่ห้ามจอดป้องกันการเกิดอุบัติเหตุเหมือนกรณีดังกล่าวครับ
ปรับไม่เกิน 50,000 บาท นะครับ อันนี้ก็คือฐานความผิดที่ 1 ส่วนฐานความผิดอื่นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการจอดรถนะครับ จอดรถในลักษณะ
นายปริญญา หัสดินทร ณ อยุธยาหัวหน้ากลุ่มงานวิชาการขนส่งสำนักงานขนส่งจังหวัดหนองคายเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถพ่วงบริเวณถนนสายพระธาตุบังพวนหนองนางตำบลบ้านถ่อนอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเมื่อคืนวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต ภายหลังเกิดเหตุนะครับทีมงานขนส่งจังหวัดหนองคายได้ลงพื้นที่ร่วมกับบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดสาขาหนองคายและได้สอบถามกับประชาชนในพื้นที่ใกล้บริเวณที่รถบรรทุกพ่วงจอดอยู่นะครับทราบว่าได้พบเห็นรถยนต์บรรทุกคันดังกล่าวจอดอยู่ริมถนนในช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกาเนื่องจากน้ำมันหมดนะครับ นอกจากนี้ยังพบร่องรอยของการเบรกของรถจักรยานยนต์ก่อนที่จะชนท้ายรถบรรทุกพ่วงระยะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 10 เมตรนะครับ จากนั้นได้เดินทางไปที่สภ.ท่าบ่ออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเพื่อตรวจสอบรถคู่กรณีปรากฏว่ารถคันดังกล่าวไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนทั้งตัวแม่และก็ลูกพ่วง เมื่อตรวจสอบเลขคัสซีรถมายังฐานข้อมูลของกรมการขนส่งทางบกพบว่ารถคันนี้เป็นรถบรรทุกหมายเลขทะเบียน 84-3093 อุดรธานีกับหมายเลขทะเบียนลูกพ่วง 84-3094 อุดรธานีนะครับซึ่งเป็นข้อมูลตรงกับหมายเลขทะเบียนรถที่ตรวจพบ แต่รถได้ต่อทะเบียนไว้และหมดอายุเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2562 ซึ่งหมายความว่ารถคันนี้มิได้มีการชำระภาษีอย่างถูกต้องซึ่งจะต้องมีความผิดตามพระราชบัญญัติขนส่งมาตรา 71 มีบทบัญญัติโทษตามมาตรา 148 ปรับไม่เกิน 50,000 บาทคือความผิดในฐานที่ 1 นะครับส่วนฐานความผิดอื่นก็จะมีในเรื่องของการจอดรถคือจอดรถในลักษณะที่ไม่มีสัญญาณเตือนให้ผู้ที่สัญจรไปมาได้เห็นในระยะที่กฎหมายกำหนด มีบทบัญญัติโทษปรับไม่เกิน 50,000 บาทเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังพบอีกว่ามีการติดแผ่นป้ายการชำระภาษีไม่ตรงกับหมายเลขทะเบียนรถเมื่อตรวจสอบแล้วว่าเป็นความจริงก็จะมีความผิดตามมาตรา 90 ประกอบมาตรา 30 มีโทษปรับอีกไม่เกิน 2,000 บาท ในส่วนของสำนักงานขนส่งจังหวัดหนองคายเอง ก็ได้มีหนังสือเชิญผู้ประกอบการมาให้ถ้อยคำชี้แจงข้อเท็จจริง ซึ่งผู้ประกอบการก็ได้ติดต่อมาแล้วว่าจะมาพบเจ้าหน้าที่ในวันจันทร์ที่ 12 ตุลาคมนี้ จากนั้นทางขนส่งจังหวัดหนองคาย ก็จะได้พิจารณาดำเนินการตามบทบัญญัติของกฎหมายในการเปรียบเทียบปรับในส่วนของกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องต่อไป และฝากประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ เมื่อพบเห็นกรณีรถจอดในพื้นที่ที่ห้ามจอด อาจจะก่อให้เกิดอันตราย หรือเกิดอุบัติเหตุให้รีบแจ้งสายด่วน 1584 หรือ 191 เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้เดินทางไปตรวจสอบ เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุเหมือนกรณีดังกล่าวครับ
ซึ่งในการดำเนินการของขนส่งนะครับ ก็ได้มีหนังสือเรียกตัวผู้กระทำผิดนะผู้ประกอบการนะมาให้ถ้อยคำชี้แจง ต้องให้โอกาสเขาในการชี้แจงก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เขาก็ได้ติดต่อมาแล้วก็นัดว่าจะมาในวันจันทร์นะครับช่วงบ่าย ซึ่งหลังจากนั้นทางเราก็จะพิจารณาดำเนินการตามบทบัญญัติของกฎหมายในการเปรียบเทียบปรับนะครับ
ครับ